ไปโดน
แม่งโลกแม่งเลย
อยากกินอะไรเปรี้ยวๆ
ม่วง
อืมขโมยมะม่วงแม่มาก็ไม่เปรี้ยวเลย
อ๋อเหรอ เดี๋ยวนี้หน้ามะม่วงเหรอ
ใช่แถวบ้านหนูมะม่วงเยอะ
ใช่
เยอะมากเลย
ลูกบัลเลอร์
เก๋ดีพี่อยู่ที่พี่นะน้อง
เราได้แล้วจ้ะ แต่ว่าจะปีนต้นมะม่วงก็สงสารต้นมัน กลัวมันหักเดี๋ยวแม่ด่า
กินผักโคล
แม่ไม่ได้ด่า
เก็บไว้กินปีอื่นมั่ง
เขาอุตส่าห์ประงบประหงมของเขา
เมียผม
เดี๋ยวแม่จะบอกกูรักของกูมาเป็นปี
I got supplies.
ไม่ใช่จานเงินจากที่ท่าเรือ
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นยิงไม่โดนเลยอะ
Awesome. Awesome. Thanks.
ไม่เหมือนไอ้แมตช์ที่ได้ที่หนึ่งเลยอะแบบโลไปยิงโป๊ะ
Thanks.
โลไปยิงโป๊ะ
ๆมันไม่น่าไอ้นี่แล้วไม่น่าจะเกี่ยวแล้วแหละ น่าจะเป็นที่เราแล้วพี่
เฮ้ยแต่ว่าพี่เล็งไปโดน ไม่โดน แม่งเลือดไม่กระฉูดเลยอะ
ปาดไปได้ตัวหนึ่ง
ต้องให้เอาจริงนะพวกนี้เด็กพวกนี้
เอาจริงเหรอ
เล่นมาตั้งแต่6 โมง ยังไม่เอาจริงสักทีอีกเหรอ
ทุ่มครึ่ง
เล่นให้เด็กมันหยอง
จนจะ 5 ทุ่มแล้วเนี่ยเอาจริงสักทีเถอะ
I got supplies. I got supplies.
บอทไม่มีแล้วด้วย เดี๋ยวอาศัยยิงบอทก็ไม่ได้แล้วด้วยเนี่ย
บอกยากเลยกู
ทำไม บอทหายากจังเลย เอ้ยมีคนวิ่ง
ต้องลำบาก
Watch out. Watch out.
อ๋อ
บอทแน่ๆเลยพี่
ไปเลยพี่เบิร์ต
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ บอททำไมมันวิ่งสอง มืออะ
Watch out. Watch out.
บอสบอสเชื่อหนูสิ
บอดไม่ถือปืนด้วยพี่
บอทมันวิ่งไม่ถือปืนเลยนะน้องนี่อะบอทบ้าวิ่งวิ่งเข้าบ้านเล็กแล้ว
Marked a location. Marked a location.
อยู่ข้างบนก็มีนะ
Marked a location.
บนหินข้างบนอ่ะบอทอ่ะ
Location.
บอก แต่เบนก็วิ่งมา นั่นไงเอาแล้ว
นี่จริงบอท
เฮ้ยพี่คนเปิดพี่ต้องคนเก็บสิน้อง
ไม่ โดนสักนัดเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองสวน
น็อกน็อกน็อก
โอ้โห
Watch out! Watch out!
ใครเนาะเก็บให้
บอท บอทไปชุบเหรอ
เขาเองบอทบอทพี่บอท
คุณพ่อคุณ
บอท
บอทไป
แม่
มันน็อก
ชุบบอท
ขอบคุณเพื่อน
อืม
บอทมันไปชุบเพื่อน
ก็บอทมันมาเป็นตี้
บอดบ้าอะไรมาเป็นตี้
เฮ้ยมันขึ้นไปโน่นแล้วอ่ะ
Watch out!
เฮ้ยยิงมันไม่ได้แน่เลย โดนรัดแน่เลย มันไปแล้วอ่ะไม่ ได้คิว
Watch out! Watch out!
ช่างมันเถอะ
พี่มีแม็กเทพนะ
นะ เราจะไม่เสี่ยง อ้าวเพื่อนมันชุบมันได้
อือหืออื้อหือ
โอ้โหอีกนิดเดียวจะตายและเพื่อนแม่งชุบได้
ถอยก่อนไหมเรียบร้อยหนึ่ง
น็อกน็อกตัวหนึ่ง
สอง เจ็บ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 
หมดแล้ว
ซอยเน่ซอยเน่
อืมน็อกเหมือนกัน
มันน็อกไปตัวหนึ่ง
อยู่ข้างหน้าหินกูเลยเนี่ย
น่าจะชุบเพื่อนอยู่
เออ รอก่อน
พี่เบนซ์พี่เบนซ์ล้มหมดแล้วพี่เบนซ์
Awesome. Awesome. Awesome.
อีกไหม
โอ้ไม่ยิงกูอีกเหี้ยเห็นอีก
Don't give up.
เห็นอีก
Your teammates can still recall you.
มันได้แล้ว
Awesome. Awesome.
อื้อหือ
โอ้โหบอดบอด โอ้โหบอด
โอ้
บอกว่าสิ
-10
โอ้โห
แม่งทำไมยิ่งขึ้นสูงยิ่งตึง
ไอ้เหี้ยตึงไปหนังแต่เลยกู
โอ้โห เกมตึงชิบหายบอทพี่เบย์ยิงเลยอะ